ให้น้องๆนะครับใช้อุปกรณ์ที่พี่ต๊อบได้เตรียมไว้ให้นะครับผสมสารเคมีที่จะทำให้ indicator ที่ทำมาจากกระหล่ำม่วง และจะกลายเป็นสีแดงด้วยการเติมน้ำส้มสายชูไปแบบนี้ ให้กลับสภาพนะครับกลายกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือ แบบนั้นนะครับหาวิธีทำให้ น้ำ indicator แบบนี้กลายเป็นสีเดิมให้ได้และที่สำคัญที่สุดครับต้องทำให้น้ำนี้อย่าเกิดการขุ่นเด็ดขาดน้องๆพร้อมที่จะเข้าไปคิดไว้กันหรือยัง
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว15 นาที คิดวิทย์ได้เลย
เบสเบสเบส นี่น้ำยาล้างจานสบู่แล้ว
สบู่ สบู่เหลว
เบส หยดแค่นิดเดียวพอ น่าจะยัง
ไหนอะ ยังอะมันยัง ลองดูก่อน ดูดิ มันยังไม่
อ่อนอยู่อ่อนอยู่อ่อนอยู่
อย่างนั้นอะ
หาตัวเพิ่ม เอาไปแล้วเหรอ
รีบๆเถอะเดี๋ยวเวลาหมด เกิดเนี่ยอันเนี้ยใช่
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นม่วงนะ
แต่ทำไมมันออกเป็นสีม่วงอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้เนี่ยจะหมดเวลาอยู่แล้ว
โอ้ยเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
หมด
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
จะตายไหมเนี่ย
งานสวย
ตอนนี้นะครับน้องๆเขามีหลักการที่ดีมากเลยครับคือว่าจากน้ำอันใหญ่ๆสีแดงเนี่ยน้องเขาแยกออกมาเป็นถ้วยเล็กๆครับแล้วก็คอยทดสอบว่าอันไหนจะเป็นเบสที่แรงที่สุดครับพี่ต๊อบ
ครับ ครับผม ตอนนี้เนี่ยหลอดทดลองเนี่ยก็คือน้องๆเขาทดลองทีละหลอดเลยนะ
ใช่
แล้วก็มีการใช้ สารเนี่ยต่างๆมากมาย
คิดว่าจริงๆพอจะทราบแล้วครับว่าอะไรเป็นเบสแต่ว่าที่ยากคือว่าจะหาสารที่มากพอจะเปลี่ยนแสงสีแดงเยอะขนาดนั้นเนี่ยได้ยังไง
ครับ เพราะเมื่อกี้ก็พี่ท็อปก็มือหนักไปหน่อยเททั้งหมดเลย
นะฮะ
เอาที่ใส่ด้วย
ผ่านไปแล้ว10 นาทีนะครับ
โอ้ยเหลืออีก5 นาที
ผ่านไปแล้ว10 นาทีนะฮะ
ช้อน ช้อนอยู่ไหนหมด
จะเอาน้ำเปล่าล้างบอกนะครับ
ทำไมเหตุการณ์มันช่างเลวร้ายขนาดนี้ มันออกเป็นอ่อนไปเลยอ่ะ สีฟ้านะ
เฮ้ยเอาไงเดีย เห็นไหมบอกจะช่วยเพื่อนช่วยไม่ได้สักคนเลย
แหม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้เลย
เฮ้ยไม่ทันแล้วขอโทษนะ
ลองมาใส่ลองมาใส่ลองมาใส่เดี๋ยวแป๊บนึง
ช่วยตวง
เอาถ้วยมาดิถ้วยอ่ะ
เฮ้ย เธอยังไงแล้ววะ เฮ้ย60 วินาที
มือลื่นๆลงช่วยก่อนนี่ ระวัง เทวิเทวิ
ตรงนี้ก็มีนะ
ใส่มา
เฮ้ยเริ่มแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขอใส่หลอดหน่อยใส่หลอดหน่อยดิจะไปเทียบ
เบาๆ
มันไม่ทันแล้วขอบอกว่ามันไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเตรียมไปเผื่อด้วย
มาดูกันดิ
เอ้ย
เข้มไปเปล่ามันไม่ต้องเพิ่มกดนิดหน่อย มะนาว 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 อย่าเพิ่งลองคนก่อนดิอย่าเพิ่งใส่เอาที่คนมาให้เราดิ ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่อ่ะ
5 4
ไอ้นี่อ่ะ
3
ใส่ไอ้นี่หน่อยแล้ว
2
มะนาวคน
1หมดเวลาครับ เรามาดูกันใกล้ๆครับ อันนี้นะครับ คือสีเดิมของ indicator ของเรา
ครับ ตอนนี้สีของ indicator ที่น้องทำได้เป็นสี
ออกเขียวๆหน่อยอ่ะ
เขียวนะครับ
น้องๆคิดว่าทำไมมันถึงกลายเป็นสีเขียวครับ
ใส่สารอันนี้เยอะไป
แต่สารนี้เยอะไป
จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าสารที่ทำจากกระหล่ำม่วงของเราเนี่ยมันเปลี่ยนสีได้กว้างมาก
ครับ
ถ้าเป็นสี
ภาพของน้ำในกะหล่ำปีของเราเนี่ย
ออกเขียวเนี่ยก็จะเป็นเบสที่มากเกินไป
ใช่ครับ
มันมี
ถ้าเกิดเป็นสีออกแดงก็จะเป็นกรดมากเกินไป
ค่าเป็นกรดใช่ไหมคะเราต้องพยายามแปลงให้มันมีค่าที่เป็นกลางหรือว่าเติมสารที่มีเบสมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยน้องก็ต้องพยายามหาสารตัวนี้ให้เจอ ซึ่งเรามีข้อจำกัดก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเรามีน้ำกะหล่ำปีที่ออกสีโทนแดงเนี่ยจำนวนมาก ถ้าเกิดว่าเราใส่สารที่มีค่าเป็นเบสแล้วมีจำกัดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ค่าที่ต้องการใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการผสมก่อนแต่ถ้าเราผสมมากเกินไปก็เป็นไงคะอาจจะมีค่าที่ไม่ต้องการ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ช่วงสีด้วยว่าถ้าสารกะหล่ำปีสีม่วงเนี่ยถ้าเราเติมสิ่งที่เป็นกรดเนี่ยมันจะออกโทนเป็นโทนแดง แต่ถ้าเราเติมโทนที่เป็นมีค่าเป็นเบสเนี่ยมันจะออกเป็นโทนน้ำเงิน
เราคงเคยได้ยินคำว่าดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับดินเกลือต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของค่าความเป็นกรดด่างหรือว่าค่า pH เหมือนกันนะครับถ้าดินมันเป็นกรดมากปลูกพืชก็ไม่ค่อยได้ผล เราก็ต้องมีการปรับปรุงดินก็เหมือนกับเคสตัวอย่างอันนี้นะครับซึ่งน้ำกะหล่ำปีของเรานี่เป็นกรดอ่อนๆนะครับก็สามารถจะเติมเบสลงไปได้ ถ้าเป็นดินสิ่งที่เขาเติมกันปกติก็คือการเติมปูนขาว เพื่อจะช่วยปรับให้กรดเนี่ยมันลดลง หรือว่าถ้าเป็นด่างเนี่ยบางครั้งเราก็เติมพวกกำมะถันหรือแอมโมเนียลงไปบ้าง ก็สามารถทำให้ดินเนี่ยมันเป็นกลาง แล้วก็ปลูกพืชให้พวกเรารับประทานได้ ดีมากขึ้น